ดีค่ะ วันนี้ก็มาหาเห็ดเป็นวันที่ 2นะคะ ทุกคนมาเลยค่ะมาเลยค่ะ D mashare จะพามานะคะ ตามมาค่ะ พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งค่อยสิให้เบิ่งค่อยสิให้เบิ่ง เห็นบ่คะเห็นบ่คะ ขอเก็บนะคะทุกคน นี่ค่ะ นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ มานี่มานี่แล้ว ช้อนค่ะ ช้อนดีที่สุดเขาบอกเนาะ ขูดค่ะทุกคน ขูดขูดดูสิ ไปแล้วกระเด็นแล้วค่ะ กระเด็นแล้วค่ะ ข้างล่างดินจริงๆเนาะ เราเอาไม่เป็นนะคะทุกคนจะบอกว่าไม่เคยหาค่ะทุกคน ไม่เคยหา ดินคุยๆเขาบอกว่า มันเปิดตามดินเนาะตัวเองก็ไม่เคยหาค่ะทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ ลูกเล็กมากแต่มันคงไม่โตแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ เล็กมากเดี๋ยวถมต่อ ถมไว้ จะรอดไหมเนี่ย นะคะ นี่ค่ะทุกคน ลูกเล็กเด็กแดง ลูกเล็กเล็กก็มีค่ะทุกคน เนี่ยข้างบนมีไหม ว้าย มีแต่บุ้งค่ะ <laughs> กลัวเหมือนกันนะคะทุกคน กลัวบุ้งค่ะ นี่มาทางนี้ทีนี้ อ้อมอ้อมค่ะ อ้อมทีบค่ะทุกคน แมงทับแมงทับมาตาย โอ้โห แมงทับมันมาวางไข่ ทุกคนทุกคนทุกคนคะทุกคนคะ ถ้าตรงไฟไหม้ส่วนมากมันจะมีเนาะ โอ้ลูกเด็กเล็กแดงไม่เอาแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อ้าว เห็นอยู่ เห็นโพ่นเดียวนี่แหละ <laughs> โพ่นเดียวนี่แหละยีนี่เอ้ย ทำไมลูกเด็กเล็กแดงแท้ ทุกคน นี่ค่ะ ขูดค่ะ ขูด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  โอ้ ใหญ่ไหมเนี่ย นะคะทุกคน ถ้าเห็นตรงไหนแล้วก็ต้องหาไปเรื่อยๆเขาบอกนะ ไม่ได้ชำนาญนะคะ นี่ไง มีคนเขาบอกมา นี่ค่ะทุกคนทำไมมันเล็กจังเลยอะ โอ้ยให้มันเกิดต่อดีกว่า เล็กมากแล้วก็ไม่เอาค่ะทุกคน ไป นี่ค่ะทุกคนประมาณนี้ ค่ะทุกคนเอาไปไหนแล้ว โอ้ทิ้งช้อนไว้ไหนแล้ว นี่ค่ะทุกคนเขาบอกว่าเอาช้อนทำแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ประมาณมันแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนคะกวาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลูกเล็กมันเราก็ ไม่เอาค่ะทุกคนเราเอาแต่ลูกใหญ่มันนะคะ นะคะโอ้ยบัง เดี๋ยว บังกล้อง ทำแรงไม่ได้นะคะ เด็กเล็กแดงค่ะทุกคน เห็นไหม กวาดแบบนี้ค่ะทุกคน กวาดแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยว มันจะดินมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะทุกคน จะเป็นแบบนี้แบบนี้ นะคะเห็นไหมคะ โอ้ เห็นไหมคะทุกคนคะ เห็นไหมคะ มันยังเล็กอยู่เนาะ มันยังเล็กอยู่เราก็ไม่อยากเอามันอะ เราจะเอาแต่ลูกโตๆโอ้ย ถมไว้ก่อนถมไว้ก่อนค่ะทุกคน ถมไว้ก่อนค่ะลูกเล็ก ถมไว้ก่อน เอาลูกใหญ่ค่ะ ลูกเล็กมากเลยอะ ถมไว้ก่อนค่ะ เห็นไหมโอ้ย ทำไมมีแต่ลูกเล็กๆอะ ถมไว้ก่อนดีไหม นะคะทุกคน วันที่ 2ของเราค่ะ เห็นไหมคะ ระยะ เราจะเห็นชัดๆค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้อีกค่ะ นี่นะคะมันจะประมาณนี้ค่ะมันจะอยู่ ต้น ใต้ต้นไม้แล้วก็ที่ มีไฟไหม้นะคะ แต่เขาไม่ได้เผาป่านะเป็นตามธรรมชาตินะคะ ทุกคน จะให้ดูนะคะ อยู่ประมาณไหน ใหญ่มาก ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็พามาเลาะนะคะ มาเลาะป่าหาเห็ดนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่คือเห็ดที่หามาได้วันนี้นะคะ นะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะทุกคน ทั้งในข้องในตะกร้าในถุงค่ะ